มูลนิธินะคะรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่หรือว่า เอ เอส เอช Thailand ค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปนะคะบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อร่างกายยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีการสร้างการตระหนักรู้ค่ะถึงผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีต่อร่างกายมนุษย์ที่อันตรายกว่ามากที่เราคิดซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามจากคลิปคลิปนี้กันค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด บุหรี่ไฟฟ้า รูปร่างหน้าตาสวยงาม ดึงดูดใจเด็กและเยาวชนยิ่งนัก หลายๆคนอาจจะคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่อันตรายเท่ากับบุหรี่มวน แต่จริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าทำอันตรายต่อร่างกายได้เหมือนบุหรี่มวน และยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยอีกด้วย การสูบบุหรี่ไฟฟ้า มีโอกาสในการเพิ่มโอกาสเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดหัวใจและหัวใจวาย และสมองขาดเลือดเฉียบพลัน เมื่อสูบบุหรี่ไฟฟ้า สารพิษจะเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ทำให้อวัยวะภายในทุกส่วนได้รับสารพิษไปด้วย ในบุหรี่ไฟฟ้าจะมีสารเคมี เช่น สารแต่งกลิ่นรสและโพรพิลีนไกลคอนอยู่ด้วย เมื่อได้รับความร้อนประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์จากตัวแบตเตอรี่ จะทำให้น้ำยาระเหยกลายเป็นไอ แค่เพียงวินาทีแรกของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ก็จะทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้ม เนื่องจากสารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าที่สูบเข้าไปนั้น ทำให้สมองหลั่งสารโดปามีนที่ทำให้รู้สึกสบาย เคลิบเคลิ้ม เพียง ห้า นาทีของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้เส้นเลือดทั่วร่างกายเกิดการหดตัว หนึ่งชั่วโมงของการสูบจะทำให้สมองล้า ปวดหัว ถ้าสูบอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ จะทำให้การทำงานของเส้นเลือดในร่างกายเปลี่ยนแปลง เนื่องจากการได้รับสารนิโคตินอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความผิดปกติของเยื่อบุเส้นเลือด ส่งผลให้การทำงานของเลือดไม่ปกติ แต่ถ้ายังคงสูบต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน จะมีผลทำให้ปอดอักเสบ แล้วถ้าสูบติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ก็จะทำให้เนื้อเยื่อที่ปอดค่อยๆถูกทำลายลง และส่งผลให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ ปอดติดเชื้อได้ง่าย บทเรียนจากบุหรี่มวน แนวโน้มจะพบมะเร็งปอดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจากนี้ บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า